มวนก็ละพี่น้องเอ้ย มายังมาแล้วมาแล้วไปรอรอรอ เร็ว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 
อันไหนมาเจอฉันเฮ้ยอันนั้นมาแล้ว
ปากกามาเร็วมารอเร็วเร็ว มากลับมา
โอเค อันนี้เอาไปชมครับ
อืมไปลงไปข้างล่างเลย กระโดดลงไปเลย กระโดดลงเลย เออลงเองเลยเดี๋ยวมันก็มา ดูนะครับท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้ว น้ำตก มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ พาลูกเล่นน้ำ <laughs> หลับตกหลับตกมาแล้วมาแล้ว
เรือนั้นน่ะ
อันนั้นก็มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จับได้ไหมเนี่ย เรามาลุ้นกันนะครับว่าจับได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชมโอเค
ปลากุ้ง